ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม ฟีเจอร์เขียวที่ติด boost ประจำสัปดาห์มาแล้วนะครับผม เควินเดบรอยคนนี้คือบอกเลยว่าติด boost เมื่อไหร่คือเทพ เทพตลอด เทพตลอดฟอร์ม A ด้วยนะครับผมเดบรอยนะตัวล่าสุดเนี่ยก็จะมีโอเดการ์ดมีฟันไดแล้วก็โจนาธานเดวิดสามคนนี้ไม่เกี่ยว สามคนนี้ไม่เกี่ยวก่อนหน้านี้ก็จะมีฟานไดเอ้ยไม่ใช่ฟานไดดิเดบรอยนะซึ่งเป็นฟอร์ม A นะ เป็นฟอร์ม B เป็นฟอร์ม A ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยบวก3เต็มที่ นะครับผมแล้วก็จะมี ซาร่าฟอร์ม A เหมือนกันนะครับผมซาร่าเนี่ยเป็นตัวเบิกทางเลยสำหรับ booster เขียว ฟอร์ม A เหมือนกันก็จะอยู่ประมาณนี้99นะ99แต่ซาร่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเล่นยากไปหน่อย ส่วนตัวผมนะแต่เดบรอยตัวหลักแน่นอนยาวๆมากันเยสนะครับผม มากันเยสก็ ฟอร์ม B ว่ะ มากันเยสฟอร์ม B ว่ะนะถ้า boost ก็น่าจะมัน98ว่า boost บวก1นะ ถ้าฟอร์ม B เนี่ย boost บวก1นะครับผมก็ boost บวก1ก็อาจจะอยู่ประมาณ98ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าเป็นฟอร์ม B นะ โทนี่โครสโอ้โหเสียทิศติดเลยนะโทนี่โครสอะที่ติดแบบติดฟอร์มอะแต่มันเป็นฟอร์ม B ไง นะฟอร์ม B ก็อยู่98เหมือนเดิมที่สังเกตมาอยู่98เหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็ จะหายไปเยอะอยู่นะสองสั้นก็จะอยู่ประมาณ96กับ93เปิดบอล93ประมาณนั้นแต่ก็ถือว่ายังติด boost อยู่โทนี่โครสโอเค ใครอีกไหม ฟิลโฟเดนอันนี้ก็ติด มาหลายสัปดาห์เหมือนกันนะฟิลโฟเดนเนี่ย นะฮะโอเค โอเคแต่ฟอร์ม B นะบวก1ฟอร์ม B บวก1เดวิดเนี่ยล่าสุดแล้วก็มี คนนี้ รามานี่นะครับผม รามานี่เนี่ย ฟอร์ม B ก็บวก1เหมือนกัน ก็บวก1เหมือนกัน มันเป็น boost กระโดดว่ะกระโดดแข็งแกร่ง balance stamina บวก1นะครับผม แล้วก็ คนสุดท้ายก็จะเป็นปาวาฟอร์ม A นะครับผมปาวาฟอร์ม A นะ ฟอร์ม A นะ ปึ๊บปึ๊บ98เต็มที่เลยแบบนี้เลยปาวาฟอร์ม A นะโอเค ถือว่าทีนี้ฟอร์ม A ที่ติด booster เนี่ย ก็มีหลายคนมีถ้าตัดตัวล่าสุดออกนะมี เดบรอยมีซาร่านะมีเดบรอยมีซาร่า มี ปาวา3คนนะครับผมแต่ฟอร์ม B ก็ประมาณนั้นประมาณนี้แหละตามที่เห็นนะแต่โทนี่โครกับโฟเดนเนี่ยติดมาหลายทิศติด นะติดมาหลายทิศติดแล้ว นะครับผมฟันได้พวก โอเดกาดตัวล่าสุด นะโอเคแต่ซาร่าเนี่ยฟอร์ม A ก็จริงแต่รู้สึกว่าเล่นยากนะเวอร์ชันนี้มีใครเล่นเล่นหรือยังตัวที่เบิกทาง booster เขียวตัวแรกเลยซาร่า นะช่วงนั้นมันมีแจกใครวะแจกรูดิเกอร์มีซาร่าติด boost แล้วก็ ใครเอกผมจำไม่ได้แหละนะจำไม่ได้แหละ แต่อาทิตย์นี้ตัวที่ติด boost ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถือว่ามีเดบรอย ถูกเลยมีเดบรอยนะครับผมที่ติด boost แล้วเป็นตัวหลักยาวๆได้เลย101อ่ะมีเดบรอยนะครับผมมีเดบรอย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับฟีเจอร์เขียวที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะรอบก่อนเนี่ยวินิซิอุสรอบนี้เป็นเดบรอยนะรอบหน้าจะเป็นใครอันนี้ไม่รู้ <laughs> โอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's